รับสิทธิ์นักเรียนใกล้บ้านโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี ที่นี่คอนโดบดินทร์สวีทโฮม คอนโดที่เหมาะสำหรับนักเรียนโรงเรียนบดินทร์และคนทำงานย่านทาวน์อินทาวน์ลาดพร้าว รามคำแหงค่ะ คอนโดรีโนเวทใหม่ ขนาด 35 ตารางเมตร ห้องกว้างอยู่สบายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ และเคาน์เตอร์ครัว built-in ติดตั้งใหม่พร้อมใช้เลยค่ะ ห้องตกแต่งเรียบง่ายสบายตา ฟังก์ชันการใช้งานครบถ้วนค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ใหม่หมดทุกชิ้นเลยค่ะ ตัวโครงการเงียบสงบเป็นส่วนตัวตั้งอยู่ในย่านลาดพร้าวรามคำแหงค่ะ เข้าออกได้หลายเส้นทางใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ใกล้เซ็นทรัลอีสต์วิลล์บิ๊กซีลาดพร้าว โรงพยาบาล และตลาดของกินเพียบค่ะ ที่นี่ผ่อนเพียง 4 ใบเทาก็ได้เป็นเจ้าของแล้วค่ะ จะอยู่เองก็ดีหรือลงทุนปล่อยเช่าก็คุ้มค่าค่ะ สนใจนัดดูห้องหรือสอบถามเพิ่มเติมทักมาหาหยกนะคะ ห้องสวยทำเลดี ผ่อนเบาๆอย่างแบบนี้ รีบทักมาหาหยกก่อนจะไม่ทันนะคะ